ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยและก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน แนวทางมาประจำด้วยก็ขอบคุณอย่างมากเลย ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 16 สิงหาคม เราก็ไปชมกันเลยเจ้านี้วันนเรศวรฝากมาแนวทางดับ 10 หน่วยบนนะ ฝากมาดับ 10 บน 8 และก็ดับหน่วยบน 7 เจ้าของแนวทางก็ฝากมา ดับ 10 ตัวหน่วยตัว ก็ขอบคุณมาก ต่อมาเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง10 หน่วย ฝากมา 7 ตัว 5 6 7 8 9 1 4 5 6 7 8 9 1 4 ฝากมา 7 ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากต่อมาเลยใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทาง10 หน่วยบนนะ เจ้านีชี่เจ้านี้ก็ ฝากมา2ชุดนะ2ใบ เป็นแนวทาง10 หน่วยบนใบนี้ก็ฝากมา7 8 0 1 2 3 4ก็ฝากมา7ตัว เช่นกัน ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง โค2ตัว ฝากมาหลายชุดนะท่านเน้นชุด50 51 52 53 70 71 72 73ก็ฝากมา เน้น8ชุดนะท่าน ที่จริงมีมากกว่านี้แคปหน้าจอได้ ต่อมาเจ้านี้เลยก็เป็นอีกหนึ่งแนวทาง โค2ตัว ฝากมาเน้นที่04 05 06 07ที่จริงแล้วก็ฝากมาหลายชุดนะท่าน แต่ เน้น4ชุดนะ เก็บหน้าจอได้ ต่อมาเจ้านี้เลย มังกรนาคราช ฝากมา แนวทางดับบนตัวเดียวฝากมาดับ5ตัวเดียว ฝากมาดับ5 1ตัว ก็ขอบคุณมาก ต่อมาครับท่าน ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทาง สน.โบน ฝากมา01 02 05 06 07 10 11 12 13 14 15 16 17 18 20 21 22 23 24ก็ฝากมาหลายชุดนะเก็บหน้าจอได้เช่นกัน ต่อมาเลยเจ้านี้ ก็เป็นแนวทางของสุบาโชต แต้มรอสอนอ และก็แต้ม10สอนอโบนะท่าน ฝากมาแต้มรอสอนอ023579และก็แต้มสอนอโบน235789นะ สุบาโชตต่อมาเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ผ่านข้าวเหนียว ฝากมาแนวทาง2ตัวล่าง ฝากมา71 71อดีตที่แล้ว10แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา71ต่อมาใบนี้เลย ก็เป็นแนวทางของ19นะ ฝากมาตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมา4ก็ผ่านหลักร้อย แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา3ตัวเดียว ต่อมาครับท่านเจ้านี้ ก็เป็นแนวทาง ผ่านข้าวเหนียวแนวทาง2ตัว ฝากมา9191อดีตที่แล้วก็ฝากมา01ก็ผ่าน1แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา91ฝากมา2ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาครับท่านเจ้านี้ ใบนี้ก็ฝากมาเป็นแนวทางของบนมนัก ฝากมา ครบบน2 3 4 5 6 7 8 9 0ในท่านใหม่นี้ก็ฝากมา1 2 3 4 5 6 7 8 9ท่าน ขาด0นะ ฝั่งซ้ายอดีตเก่าฝั่งขวาก็เป็นแนวทางใหม่ ต่อมาเจ้านี้เลยคู่ชูนนะ คู่ชูน10หน่วยโบนะท่าน2บาย2สุดของเป๊ประมาณนี้ รวมจับคู่2ตัวบนและก็ชูน คู่6 5 6 9 6 5 6 9นะ ก็เป็นแนวทางของเป๊ะประมาณนี้ ต่อมาใบนี้เลย Chalada ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ เป็นแนวทาง ฝากมา3ตัว2 1 5สรุปแล้วผ่าน1 10หน่วยล่างแล้วก็ผ่าน5 10บน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วนะ ก็ฝากมา417 417นะ ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปันมาท่านใดที่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย มาต่อการเจ้านี้เลย เจ้านี้ก็ฝากมา เป็นแนวทางบนล่าง เป็นแนวทางของหวาน ฝากมาเด่นบนล่างใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วนะ ฝากมา4 3 4 5ท่านก็ผ่าน ครบ3ตัวบนเลยในท่านใหม่นี้ก็ฝากมา4 7 8 4 7 8 แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อมาเลยเจ้านี้ ตามล็อก แนวทางชุด3ตัวอดีตที่แล้วหลุดนะ292 272 232 192 172 132 296 276 236 196 176 136 297 277 237 197 177 137รวมหลายชุด ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย